ชัยสมรภูมิเนี่ย2 ราย 2 นายนะครับ แล้วก็ที่สามย่าน4 นายครับ
แต่ว่าก็คือจับตามเหตุของการชุมนุมแต่ไม่ได้จับในเหตุ
ไม่ได้ชุมนุมนะฮะมันเป็นเรื่องการฝ่าฝืนพรกเกี่ยวเรื่องการควบคุมโรคนะฮะเราไม่ได้จับเกี่ยวพรบชุมนุมนะ ครับ
ครับงั้นขนาดแล้วในส่วนของความคืบหน้าในการสืบสวนหาตัวผู้ที่ก่อเหตุ
ก็กำลังดำเนินการอยู่ฮะก็เพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยก็ลักษณะของวัตถุเนี่ยเป็นลักษณะของดินแรงดันต่ำนะฮะจุด ระเบิดโดยการกระแทกนะฮะ
มีเหตุที่ค่อนข้างจะเอามาเทียบเคียงใกล้เคียงกันไหมครับในการก่อเหตุลักษณะเดียว มีไหม
ก็เดี๋ยวอยู่ระหว่างตรวจสอบครับเพราะว่าไอ้เรื่องตรงนี้มันก็มีหลายจุดนะฮะอย่างเมื่อวานเนี่ยที่สมุทรปราการเนี่ยเขาก็มีการจับกุมเนี่ย บุคคลได้นะฮะแล้วก็มีลักษณะระเบิดเนี่ยกำลังตรวจสอบอยู่ว่ามีลักษณะเดียวกันหรือไม่นะฮะ
บนสะพานข้ามแยกตรงนั้นมีกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ไหมครับ
ใช่ครับ ก็มีความคืบหน้าครับ นะฮะมีความคืบหน้า ก็อย่างนำเรียนนะฮะจริงๆว่าเดี๋ยวจะเข้าใจว่าเราไปจับกุมเรื่องการชุมนุมไม่ใช่นะฮะเพราะว่าตอนนี้มันมีเกี่ยวเรื่องการแพร่ระบาดของโรคอยู่นะฮะแล้วก็มีการออกพรกเรื่องการควบคุมโรคเราก็จับกุมตามพรก นะฮะก็อย่างเห็นก่อนหน้านี้เราก็มีการไปจับกุมในพื้นที่ของสน.ลุมพินีที่ร่วมกับสตม.นะฮะก็จับกุมได้ตั้ง80 กว่านายทั้งคนไทยและต่างประเทศก็พยายามควบคุมเกี่ยวเรื่องโรคอยู่
ขออนุญาตสอบถามหน่อยฮะเรื่องกรณีมีการอ้างว่า แนวร่วมเนี่ยหายตัวไปเนี่ยนี้เราได้รับแจ้งแล้วเราสืบสวนยังไง
คือเมื่อวานเนี่ยนะฮะก็มีกลุ่มบุคคลกลุ่มหนึ่งนะฮะเขาก็เดินทางมาเสร็จแล้วก็ ไปที่สน.พญาไทนะฮะแล้วก็ให้การว่าเชื่อว่า เพื่อนของเขาเนี่ยซึ่งมาร่วมชุมนุมนะฮะ ซึ่งมาร่วมทำกิจกรรม ที่สามย่านกลับไปแล้วก็เขาก็อ้างว่าถูกกลุ่มบุคคลเนี่ยไม่ทราบว่าเป็นใครเนี่ยพาตัวไป ซึ่งอันนี้เนี่ยเหตุเนี่ยมันเกิดขึ้นที่ในพื้นที่ของสมุทรปราการนะฮะก็ทางสมุทรปราการเนี่ยคงดำเนินการเพราะว่าไอ้ที่มาแจ้งเราเนี่ยเราก็ทราบจากปากคำเขาเขาก็จะยังไม่มีพยานหลักฐานอะไรมาให้เรานะครับ ก็ทางสมุทรปราการเนี่ยก็คงดำเนินการครับในส่วนนี้ นะฮะ
ครับผมขอบ